สวัสดีค่ะเด็
สวัสดีค่ะ
กๆคุณหนุ่ยค่ะ
ครูแป้งค่ะ วันนี้นะคะครูแป้งและครูหนุ่ยนะคะ จะพาเด็กๆมาทำโปรเจกต์แอปโพสนะคะ เรื่องไข่มหัศจรรย์ค่ะ ค่ะ
เมนูต่อไปเป็นอะไรดีคะ
เป็นไข่เจียว
เอาไข่เจียวได้ค่ะ ไข่เจียวนี่ต้องมี
อ่า
อะไรบ้างเอ่ยท็อปปิ้ง
มีไส้กรอกค่ะ มีปูอัดค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ มีแครอทมะเขือเทศ ต้นหอมนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไข่ไก่ค่ะ
ตอกไข่ใส่ถ้วยค่ะ กี่ฟองดีคะคุณแป้ง
สองฟอง
สองฟองได้ค่ะ แป้งใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้างคะเนี่ย
เด็กๆต้องกินผักนะคะ กินผักเยอะๆมีประโยชน์ค่ะเราจะใส่แครอทลงไปนะคะ
มีประโยชน์ค่ะผักมีประโยชน์ แครอทค่ะ
แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่ค่ะ
ก็ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมค่ะ
แล้วก็ ใส่ไส้กรอกกับปูอัดชิ้นนะคะ
ท็อปปิ้งต่อไป ปูอัดค่ะ ไส้กรอกค่ะ ตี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 อ่ะเปิดไฟ ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ ใส่น้ำมันใส่ตี
ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ
รสดีค่ะ อะไรคะ
ใส่น้ำปลา
น้ำปลานิดนึงค่ะ เพื่อให้มีรสชาติ ไฟเริ่มร้อนแล้วค่ะเด็กๆ เราจะมาดูหน้าตาของไข่เจียวกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร แป้งเตรียมตัวเทเลยค่ะ เริ่มฟูแล้วค่ะ ไข่เจียวเริ่มน่ากินขึ้นแล้วค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะเด็ก
อืม มีข้าวร้อนๆนะคะ
ๆ อร่อยมากแน่ๆเลยค่ะ
สุดยอดเลย เด็กๆเคยลองทำอยู่ที่บ้านเคยลองทำไข่ไข่เจียวทานไหมคะ เห็นแล้วลองไปทำทานดูนะคะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำที่บ้านก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วอัดคลิปให้ด้วยนะ อัดคลิปมาด้วยนะ
ค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนลองทำไข่เจียวแล้วอัดคลิปมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆดูค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอม แป้งลองชิมไหมคะ ร้อนไหมเนี่ย
อาจจะร้อนนะคะ
ให้แป้งชิมก่อน เพราะว่ามันร้อนค่ะพี่กลัวร้อน
อร่อยมากเลยค่ะ